ลัคนาราศีกันย์ มีดาวเสาร์ทับพระราหูคู่มิตรใหญ่ในรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีจะส่งผลเช่นไร เรามาดูแบบเจาะลึกละเอียดตามวันเกิดแม่นยำชัดเจนที่นี่ที่เดียวกันได้เลย สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกทุกท่านเลยนะครับทั้งคนที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับอยู่แล้วและคนที่เพิ่งเข้ามาฟังในครั้งแรกนะครับจะบอกอย่างนี้ครับว่าเสาร์ทับพระราหูเนี่ยนานๆเจอกันทีหนึ่งนะครับในราศีกุมเนี่ยอาจารย์เกตเทวาได้ไปค้นคว้ามานะครับ เมื่อ เคยเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วครับยุคสมัยรัชกาลที่ห้าครับเห็นไหมครับมีภาพกราฟิกขึ้นเลยและช่วงนั้นทำอะไรรู้ไหมครับพศสองพันสี่ร้อยสิบเก้าครับ มีการก่อสร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทครับยิ่งใหญ่อยู่ถึงทุกวันนี้เลยนะเพราะนั้นชาวกันต้องมาฟังเลยครับว่าดาวใหญ่ๆมาเจอกันเนี่ยและเป็นคู่มิตรกันด้วยนะจะส่งผลเช่นไรนะครับและอาจารย์ก็จะพยากรณ์ภาพรวมก่อนนะและเดี๋ยวจะมีเจาะลึกตามวันเกิดอีกนะให้ไปโฟกัสตามนั้นจะได้ยิ่งแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าดาวเสาร์จะถอยหลังกลับมาเจอพระราหูเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาคมนี้แล้วนะอีกไม่กี่วันแล้วนะนะและอยู่ยาวไปถึง หกเจ็ด เดือนครับถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ อยากให้ทุกท่านได้ใช้จังหวะนี้ให้ดีที่สุดเลยนะของชาวกัน นะถึงแม้ว่าจะมาโคจรอยู่ในเรือนอริก็ตามแต่ตามหลักโหราศาสตร์ครับดาวแรงๆเช่นดาวเสาร์ดาวราหูครับถ้าอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศแล้วไม่ค่อยสร้างปัญหาครับแหมก็ยินดีด้วยเลยนะครับตามภาพนี้ขึ้นเลยครับภาพนี้สื่อถึงอะไรรู้ไหมครับยกภูเขาออกจากอกครับ เพราะ สองสาม ปีที่ผ่านมาครับชาวกันครับเจอพระราหูเล็งดวงชะตาพินทุบาทดวงแตก นะครับอาภัพอภาคโทษแท้ประเหินหินหนักเหนื่อยกันมาแล้วอ่าแล้วดาวเสาร์อีกก็มารับช่วงต่อครับ ตั้งแต่สิบเก้าพฤษภาที่ผ่านมาก็หนักกันต่อไปอีกเดอะแบกกันเข้าไปอีกครับแต่หลังยี่สิบสามสิงหาครับหลุดแล้วครับยกถอยหลังออกมาเห็นไหมไม่มีดาวอะไรมาเล็งดวงชะตาเราเลยลอลิงอ่ะลัคนาเราแปลว่าเราจะ สุขสบาย feel free อิสระ freedom มากยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมแปลว่าที่หนักที่เหนื่อยที่มีปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้มีสิทธิ์จะผ่านพ้นก้าวข้ามโอ้โหผมอยากให้ถึงวันนี้ไวๆเลยผมเชื่อว่าชาวกันต้องอยากให้ได้เจอแบบนี้นะครับแหมชีวิตจะกลับมา happy ดีดา มีความสุขมากขึ้นและบอกข่าวดีเสริมไปเลยนะดาวแรงๆเข้าเรือนอริดาวดีๆดาวพฤหัสบดีครับเดี๋ยวจะได้ตำแหน่งมหาอุดและนาละอุดมเกณฑ์คือดาวพฤหัสเลขห้าเนี่ยดูตามรูปเลยอยู่ในภพลาภะเราอีกโอ้โห จะมาในวันที่สองตุลามาเสริมอีกนะยี่สิบสามสิงหาเบาลงแล้วพอสองตุลาเริ่มดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนเห็นไหมเพราะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาทำคลิปดาวพฤหัสบดีย้ายอีกแบบเจาะลึกอย่างนี้ก็ติดตามฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ และภาพนี้ก็คือจะส่งผลให้เห็นว่าท้องฟ้าสดใสพระอาทิตย์ส่องแสงเหมือนที่ผ่านมามันเหมือนวันฝนตกอะมืดมิดมองอะไรไม่เห็นเฉอะฉะเฉอะแฉะพอพระอาทิตย์ส่องสว่างชีวิตก็ happy มีความสุขอีกครั้งหนึ่งเลยนะโอ้โหเรียกว่าดีกับเราอย่างแน่นอนนะครับส่งผลให้การที่เราจะทำมาหากินหาเงินหาทองนี่ได้ตามกราฟิกนี้เลยมารูปเงินรูปทองถุงเงินถุงทองธนบัตรมาเต็มเลยมาก็รีบลุยเลยนะเพราะมีเวลาแค่ยี่สิบสามสิงหาถึงสิบสามกุมภาคิดเงินเป็นเงินคิดทองได้ทองเลยเพราะดาวเสาร์ดาวแห่งอุปสรรคอะไรต่างๆย้ายออกไปแล้วไม่มาเล็งดวงชะตาอ่าข้อแรกนะเพราะนั้นลุยเลยนะนี่คือ Golden Period หรือนาทีทองนะครับ หกเจ็ด เดือนนี้ทำให้ได้มากที่สุดขยันให้สุดๆกันไปเลยนะอ่าและทีนี้ครับ พอดาวเสาร์ราหูเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เนี่ยเจอกันอยู่ในเรือนอลิอลิแปลว่า แก้ปัญหาแปลว่าอุปสรรคเพราะฉะนั้นถ้าเจอเป็นดาวคู่มิตรคู่มิตรเนี่ยอยู่ที่ไหนเรือนภพอะไรก็ช่วยหมดนะในทางโหราศาสตร์ก็แปลว่าเราเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ติดขัดอะไรผ่านได้มีคนช่วยหรืออยู่ดีก็ปิ๊งคิดอะไรดีๆออกแล้วก็แก้ปัญหาได้ที่ผ่านมาคิดมาเป็นเดือนเป็นปีแก้ไม่ได้พอหลังดาวเสาร์ย้ายออกได้เลยก็ได้นะนั้นมีปัญหาอะไรมาให้แก้แก้เลยแก้แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างใหญ่โตครับเพราะเป็นคู่มิตรใหญ่นี่นะต่อมาก็คือมี mission ใหม่เกิดขึ้นครับที่อาจารย์มองก็คือ มีภารกิจใหม่ให้เราทำ ต้องไปบุกเบิกไปเริ่มต้นใหม่ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆแต่อาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วเราจะประสบความสำเร็จ นะครับเพราะนี่ไงเสาราหูคู่มิตรในรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีเลยนะต้องได้ดิบได้ดีอย่างแน่นอน นะเพราะนั้นเมื่อเรารู้แล้วเราไปลุยทำเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรมามีอะไรเราต้องบุกเบิกแก้ไขแก้ปัญหาหน้าทีนี้ไม่ต้องกลัวแล้วอ่าเพราะดาวส่งผลในทางดีให้กับเรานะแต่ทีเนี้ยจะเจาะลึกยังไงโฟกัสเรื่องอะไรเนี่ยต้องดูตามวันเกิดครับเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วก็ไปดูได้เลยก็คือลัคนาราศีกันเกิดวันอาทิตย์ครับก็คือ เกิดหกโมงเช้าวันอาทิตย์ถึงตีห้าห้าสิบเก้าเช้า วันอังคารได้เลยนะครับนี่คือตามหลักโหราศาสตร์เท่านั้น อ่ะมาดูกันครับ อ่าเริ่มแรกที่ดาวราหูเป็นมนตรีนะครับไปอยู่ในเรือนอริก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่มีสิทธิ์จะมอบหมายงานภารกิจ mission อะไรใหม่ๆให้เราทำให้เราไปบุกเบิกก่อนให้เราเหนื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จก็ได้หรือมีการเปลี่ยนแปลงผู้หลักผู้ใหญ่ในหน้าที่การงานเราก็ได้นะครับแต่เป็นการเปลี่ยนแล้วดีนะเพราะเจอคู่มิตรไงเห็นไหมอันนี้ก็ได้เหมือนกันหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ่อยๆหน่อยก็ได้เพราะท่านเป็นอริแปลว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอหน้าท่านถ้าเราหมั่นเข้าหาเราก็ยังจะได้อยู่นะอันนี้ผมถือว่าไม่เสียนะ แต่บางทีท่านจะไม่ค่อยโผล่มาให้เราเห็นเราต้อง approach หรือวิ่งเข้าหาหน่อยจะเป็นการดีเพราะยังไงก็เจอดาวเสาร์คู่มิตรและดาวเสาร์เป็นมูลละอีกนะ มูลละตามทักษะด้วยและเป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะไงปุตตะแปลว่าโปรเจกต์โครงการต่างๆเห็นไหมท่านก็จะมีโครงการใหม่เกิดขึ้นและเป็นโครงการที่ใหญ่ และเราตั้งใจทำเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะแล้วคุยเจรจาในทางลับเยอะๆไม่ต้องเปิดเผยมากเพราะอยู่ในเรือนอริเป็นจังหวะที่ซุ่มทำอยู่ ทำได้เลยนะครับ จะดีหรือทำการตลาดผ่านโลกออนไลน์เยอะๆใช้โซเชียลเยอะๆใช้ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ช่วยเยอะๆจะประสบความสำเร็จครับหรือคนที่คิดจะขายบ้านขายรถขายที่ดินเนี่ยมีโอกาสได้อยู่นะจังหวะเนี้ยแล้วยิ่งสองตุลาดาวพฤหัสมาดีมาเสริมอีกหนึ่งดวงอีกโอ้โหชาวกันวันอาทิตย์นี่เรียกว่ารับเต็มๆนะครับหรือมีอะไรใหม่ๆไปบุกเบิกไปเริ่มทำอยากให้ทำครับเพราะว่า ทักษะดีทั้งคู่ยินดีด้วยนะครับลุยได้เลยนะครับ อ่าต่อมาก็ต้องเกิดวันจันทร์ชาวกันคือหกโมงเช้าวันจันทร์ถึงตีห้าเก้าเช้าวันอังคารนะครับอยู่ในเรือนอริก็จริงแต่ดาว ราหูเป็นอุตสาหะและเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าตราบใดที่เรายังขยันหมั่นเพียรสู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อย ตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงานแต่ลักษณะงานมันเป็นอริแปลว่าอ๋อมีโปรเจกต์ใหม่มีงานใหม่อะไรให้เราทำไง ก็ไปทำหรือใช้เครื่องมือออนไลน์โซเชียลหรือต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปทำได้เลยจะประสบความสำเร็จข้อเดียวที่อยากจะฝากคือห้ามขี้เกียจอย่าขี้เกียจเพราะขี้เกียจเพราะดาวอุตสาหะเป็นอริมักจะขี้เกียจได้ง่ายไงแต่ว่าถ้าเราไม่ขี้เกียจเราก็ไปลุยทำต่อมีอะไรใหม่ๆก็ไปทำก็จะประสบความสำเร็จบวกกับดาวเสาร์เห็นไหมครับเป็นสีตามทักษะ ก็มาเสริมอีกนะเสริมดาวราหูไง ทั้งอุตสาหะทั้งสีเป็นทักษะที่ดีหมดก็เรียกว่าปังได้เลยไปได้เลยลุยได้เลยอ่าหรือจะได้ลูกน้องใหม่บริวารใหม่ที่ดีทำไมต้องได้ใหม่อ่าดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแปลว่าบริวารแปลว่าลูกน้องลูกน้องเป็นสีตามทักษะแล้วไปอยู่ในเรือนอริแปลว่าอ่าเปลี่ยนใหม่ไงเปลี่ยนใหม่แล้วดีหรือกระจายงานให้ลูกน้องไปทำงานใหม่ๆไปบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเปิดแผนกใหม่ทำและประสบความสำเร็จหรือลูกเราจะสอบติดแล้วก็ไปเรียนที่ไกลๆเราหน่อยอันเนี้ยได้หมดเลยนะครับหรือถ้าเราไม่มีลูกน้องไม่มีอะไรก็ทำเองนี่แหละตัวเองเป็นเป็นสีดาวดาวปุตตะดาวก็ดำได้หมดโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์อะไรวิ่งเข้าหมดแต่มันต้องใช้เวลาในการทำหรือมันต้องไปบุกเบิกเนี่ยอันนี้ดีเหมือนกันวันจันทร์เห็นไหมนั้นเกิดวันอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับหรือวางแผนการจะทำอะไรบอกได้เลยนะครับ ต่อมาเกิดวันอังคารกันก็คือหกโมงเช้าวันอังคารถึงตีห้าห้าสิบเก้าเช้าวันพุธนะครับ ดาวราหูเป็นมูลละตามทักษะโอ้ มูลละเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนอรินั่นหมายถึงว่าจะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนที่ดินซื้อขายที่ดินบ้านรถ ได้หมดนะครับมูลค่าเยอะด้วยนะโอ้โหมูลละไปเจอดาวเสาร์คู่มิตรและดาวเสาร์ก็เป็นเดชใหญ่ทั้งคู่โอ้โหอาทิตย์จันทร์อังคารนี่มาดีเลยนะ นั้นตั้งใจลุยทำมีอะไรใหม่ๆหรือได้ที่ดินใหม่ซื้อขายอ่าเห็นไหม ได้หมดเลขบ้านเลขรถออกนะครับ อ่าดาวเสาร์เป็นเดชดาวบริวารเป็นเดชแปลว่าลูกน้องบริวารดีขยันตั้งใจ ลุยทำไปทำไกลๆหน่อยหรือทำผ่านออนไลน์ ได้หมดเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศโดดเด่น เนี่ยวันอังคารก็ดูแล้วดี นะครับโปรเจกต์ใหญ่เข้าเลยนะ แต่ต้องบุกเบิกหน่อยเริ่มต้นหน่อยอะไรอย่างนี้ นะครับโอ้โหก่อร่างสร้างตัวสร้างตนมันมั่นคงในการข้างหน้าได้เลยนะเป็นอะไรที่ดีแล้วมีอะไรให้รีบทำเลยนะเพราะว่าเห็นไหมดาวเสาร์ไม่เล็งดวงชะตาเราแล้วยี่สิบสามสิงหาถึงสิบสามกุมภาฝากไว้ด้วยรีบลุยนะครับขยันชาววันกันวันอังคารดีแน่นอนนะอ่าและขออนุญาตอ่านรีวิวสั้นๆครับที่มาดูดวงกันก็คืออาจารย์ดูดวงแม่นมากดูจากเยอรมันนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำในอนาคตได้อีกดูให้ครบหมดทุกเรื่องการเงินการงานความรักโชคลาภนะครับและสิ่งที่เหมาะกับดวงในอนาคตก็มาดูอีกแน่นอนแนะนำเพื่อนแน่นอนนะเพราะนั้นใครอยากได้ดีๆแบบนี้ละเอียดละเอียดแบบนี้แอดไลน์ แอดไซเกตว่าหรือสแกน คิว อาร์ Code แล้วทำตามที่ไลน์บอกก็คือจองมาได้เลยนะครับอาจารย์ก็ full time ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั้น รับประกันครับไม่นานได้ดูเลยนะไม่ต้องรอคิวเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เกินหนึ่งวันครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ต้องเป็นวันพุธกลางวันก็คือหกโมงเช้า วันพุธนะครับถึงหกโมงเย็นวันพุธเท่านั้นนะครับ อ่ามาดูกันนะครับดาวราหูเป็นสีตามทักษะครับอ้าวสีก็ความเจริญความสำเร็จไงดาวเจริญอริเป็นสีแปลว่ามีปัญหาอะไรก็เข้าไปแก้แก้ได้หมดมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลช่วยแก้ นะครับ หรือบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะทำและประสบความสำเร็จ นี่และดาวเสาร์เป็นอายุด้วย ก็แสดงว่า งานโปรเจกต์ใหม่เนี่ยจะไปสัมพันธ์กับการดูแลสุขภาพทำให้เขาสุขภาพแข็งแรงขึ้นดีขึ้น wellness เอ่ย healthy เอ่ย นะครับฟิตเนสเอ่ย hospitality เอ่ยเนี่ยการแพทย์การสาธารณสุขได้หมด เนี่ยไปทำได้เลยบุกเบิกเรื่องพวกนี้หน่อยก็จะเป็นการ refocus เรื่องพวกนี้เยอะๆหรือได้ลูกน้องทีมงานใหม่แต่เป็นคนมีอายุ อ่ามีอายุแปลว่ามาปุ๊บพร้อมใช้งานได้เลยไงไม่ต้อง train มากก็ได้ออกไปทำงานเลยโอ้กลายเป็นดีอีกเห็นไหมอันนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะพุธกลางวันเนี่ย หรือจะทำเองลุยเองสำเร็จเองก็ได้หมดถ้าเราไม่มีลูกน้อง เห็นไหมเพราะนั้นอลิแปลว่าบุกเบิกเริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่ทำอะไรใหม่ๆปัญหาที่เคยติดขัดคลี่คลายเงินทองไหลมาเทมาได้เลยนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันนะ อ่าต่อมาครับพุธกลางวันแล้วก็ต้องมีพุธกลางคืนครับก็คือหกโมงเย็นวันพุธถึงตีห้าห้าสิบเก้าเช้าวันพฤหัสบดีได้เลยนะครับดาวราหูเป็นบริวารเห็นไหมดาวบริวารก็หมายถึงตัวเราเองก็ได้นะก็ไปทำเองไปทำอะไรใหม่ๆมีการปรับเปลี่ยนบ้างหรือมีการบุกเบิกเริ่มต้นใหม่หรือลูกน้องไปทำโปรเจกต์ใหม่เนี่ยก็ได้เหมือนกัน นะครับแล้วดาวเสาร์เป็นมนตรีเป็นคู่มิตรกัน อ่าก็แปลว่าจะมีลูกน้องใหม่ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจะมีเกณฑ์ได้งานใหญ่ได้โปรเจกต์ใหญ่ นะครับมาเสริมกับ ความแข็งแกร่งของเรา นะครับ เนี่ยหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมาคอยช่วยสนับสนุนแต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้พบเจอง่ายๆต้องขยันติดต่อกันหน่อยเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นดีสำหรับพุธกลางคืนแล้วกันนะใครเกิดพุธกลางคืนอย่าลืมคอมเมนต์มานะว่ามีโปรเจกต์อะไรกันบ้างนะครับตรงจุดนี้นะ เสร็จแล้วก็จะมาวันพฤหัสบดีคือหกโมงเช้าวันพฤหัสบดีตอนเกิดนะถึงหกถึงที่ห้าที่เก้าเช้าวันศุกร์เลย อ่าอ่าอันนี้นะครับเป็นลัคนากันนะครับเนี่ยอาจารย์ลืมเปลี่ยนขออภัยด้วยนะครับ ก็ดาวราหูเป็นอายุครับ ตามทักษะอ่าก็ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยนะมีเกณฑ์จะป่วยเจ็บได้เหมือนกันอ่าแล้วดาวเสาร์ก็เป็นกาลกินีด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวกันที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับฟังคำพูดผมก็คือดูแลสุขภาพ เน้นแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate ออนไลน์ต่างประเทศไปประยุกต์ใช้เยอะๆจะส่งผลดีให้กับเราหรือเอ๊ะทำไมเรากว่าจะสำเร็จเราเหนื่อยมากมากกว่าปกติทำไมปัญหาอุปสรรคเข้ามาเยอะนี่ไงก็เป็นอายุด้วยเป็นกาลกินีด้วยอ่าฝากด้วยนะครับตรงจุดนี้นะ อ่าต่อไปครับชาวกันเกิดวันศุกร์นะครับ ก็ เกิดหกโมงเช้าถึงตีห้าห้าเก้าเช้าวันเสาร์นะครับเห็นไหมดาวราหูเป็นกาลกินี ดาวกาลกินีเป็นเกษตรตาธิบดีแปลว่าโอ้โหมีอะไรให้บุกเบิกให้เริ่มต้นให้ต้องทำอะไรใหม่ๆอย่างแน่นอนนะ อ่าและยิ่งดาวเสาร์เป็นอุตสาหะอีกดูควบคู่กันไปหมายความว่าห้ามขี้เกียจให้ขยันสู้ลุยต่อแต่คนวันศุกร์จะเหนื่อยหน่อยนะครับกว่าจะสำเร็จนะแต่ก็อย่างไรก็ตามก็ดีกว่าดาวราหูเล็งหรือดาวเสาร์เล็งอย่างเงี้ยเหนื่อยแน่ แต่นาทีนี้เหนื่อยแต่เหนื่อยน้อยกว่าก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจหรือจะมีโปรเจกต์ใหม่ในงานเกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน อ้าวก็ไปทำได้เลยนะครับแล้วไม่ต้องห่วงนะดาวพฤหัสบดียังจรเป็นมนตรีอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอยู่ในเรือน ลาภะผู้หลักผู้ใหญ่ยังช่วยเห็นไหม เนี่ยต่อให้เป็น เขาเรียกอะไรติดกาลกินีติดอะไรเสียๆเนี่ยแต่เป็นคู่มิตรเนี่ยผ่านได้แน่นอนนะครับคนเกิดวันศุกร์แต่ผมต้องเข้าใจก่อนว่าโจทย์เราเนี่ยมันจะยากกว่าคนอื่น อะไรเงี้ยเช่นคนอื่นโจทย์เขาแค่หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่แต่โจทย์ของเราหนึ่งร้อยลบยี่สิบบวกสามสิบบวกสี่สิบหมายว่ามันสมการมันเยอะมันก็แก้ยากหน่อยแต่สุดท้ายก็แก้ได้นะครับก็ขอให้สู้ลุยตั้งใจนะครับ จะได้ประสบความสำเร็จได้นะครับตรงจุดนี้แล้วก็คุณผู้หญิงท่านนี้ก็บอกพิมพ์มาบอกว่าช่องนี้แหละทายละเอียดมากทายทักษะแม่นสุดๆนี่คือตารางทักษะไงนะผมก็เลยจะบอกชาววันศุกร์ว่าเฮ้ยคุณต้องแก้ปัญหาเยอะหน่อยนะคุณอย่าไปกลัวกับปัญหานะวิ่งเข้าชนนะเป็น Mister Missus Solution นะเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยมีเพื่อนมาช่วยมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยผ่านได้แน่นอนเพราะมีอะไรยากๆรับมาก่อนเดี๋ยวมีคนมาช่วยให้เราผ่านได้หรือทำอะไรให้มันชัดเจนถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณไม่คิดคดทรยศคุณผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับผม อ่าสุดท้ายครับเกิดวันเสาร์ครับ ชาวกันครับหกโมงเช้าวันเสาร์ถึงตีห้าเก้าเช้าวันอาทิตย์นั่นคือเวลาเกิดของท่านนะครับ ดาวราหูเป็นเดชครับเอาแล้วจะมี โครงการใหม่มีปัญหาใหญ่ก็จริงแต่ว่า ปัญหานี้แก้ได้เพราะมีดาวเสาร์มาเป็นคู่มิตรมาเสริมกันตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาเนี่ยที่ผ่านมาอาจจะแก้ไม่ได้ก็ได้เพราะดาวเสาร์ยังไม่ยกย้ายกลับมาแต่หลังยี่สิบสามสิงหาถ้ามันแก้ได้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่แก้บางทีก็เป็นบริวารเราเป็นลูกน้องเราหรือเป็นทีมงานใหม่ๆของเราหรือประสบการณ์ของเราบางทีบริวารแปลว่าตัวเราเองก็ได้แต่ว่า ประสบการณ์จากดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นดาว experience นึกออกพอดีว่าอ๋อต้องใช้วิธีนี้ทางนี้ถึงจะแก้ได้แล้วแก้แล้วประสบความสำเร็จอย่างใหญ่โตเพราะเป็นเดชเดชนี่คือดาวใหญ่นะทักษะใหญ่เนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าเออวันเสาร์ก็ดีใช้ได้เหมือนกันแต่ต้องใช้ทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์ใช้ลูกน้องใช้บริวารใช้ทีมงานมาช่วยๆกันมา brainstorm กันนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะผ่านจุดยากๆได้นำไปสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ sunshine ท้องฟ้าสดใสร่ำรวยนะครับอ่ายินดีด้วยนะแล้วก่อนจะจากกันไปอาจารย์อ่านรีวิวท่านนี้ครับเพราะมาดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาสั้นๆเลยนะคือ ได้ตัวเลขที่อาจารย์แนะนำ แล้วก็ปรากฏว่า พอเอาไปใช้จริงครับถูกเลขท้ายสองตัวสามใบเลยในรอบหลายปีอ่าดูดวงกับผมได้เงินแล้วไหมคุ้มค่าแล้วสองครับเปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์ตามที่อาจารย์บอกก็ถูกรางวัลได้เงินอีกแปลว่าดูกับผมเนี่ย เลขมงคลสีมงคลเนี่ยให้ไปฟรีๆเลยนะครับแนะนำไปประยุกต์ใช้จริงครับชีวิตเจริญขึ้นบางคนก็ได้จากแฟนได้เงินน่ะได้เงินจากแฟนบางคนก็ได้เงินจากการทำมาหากินปิดการขายง่ายขึ้นธุรกิจชีวิตเหมือนขึ้นทางด่วนอะไรเงี้ยถึงเร็วขึ้นอ่าเพราะนั้นใครอยากได้ดีอย่างนี้ add ไลน์ at sign เกตห้าแล้วก็จองมาได้เลยนะครับอ่าแล้วก่อนจากกันไปไปฟังให้จบจะมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรนะครับแล้วก็มีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็ภาพรูปดวงเราเองมีติดตัวติดมือถือไว้ได้อย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ แล้วอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับ จับตาการตลาดสายมูครับ เรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับ อาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่ หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวง เพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้น มามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ อย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับ ก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถ โอ้โห เพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับ ขายรถดีมากนะครับ เพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้า พิมพ์ว่าออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ อย่าลืมครับ รับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับ ไปชมกันต่อได้เลยนะ และท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับ ฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมาก